สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกับ Sunha อี พี ที่ หนึ่ง ตอนนี้อยู่ ลานหน้าห้างเซ็นทรัลครับมาดูพวกช่างภาพเขาถ่ายสาวๆกัน ก็ เรามาศึกษาเทคนิคการถ่ายรูปหรือมาดูไฟสวยๆมาใช้ location ของเขา การทำงานของช่างภาพมืออาชีพเขาทำยังไงครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ วันนี้ Sunha พามาดูอีกแล้ว นี่ครับสามกล้องเลยวันนี้ ช่างภาพ การทำงาน นี่เขาเรียกว่ามืออาชีพมืออาชีพมืออาชีพ มือฉมังไง
ครับ
มาทำอะไรครับวันนี้
วันนี้น้องอยากมาถ่ายรูปกับต้นคริสต์มาส
มีมีเทคนิคอะไรพิเศษที่แบบถ่ายกับไฟ เราต้องมีเทคนิคอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
เทคนิคก็คือปกติผม ต้องมีกล้องก่อนอย่างแรกแล้วผมก็เข้าไป อยู่หน้าคอม search YouTube แล้วกูก็ก๊อปเขาเลย
วันนี้ลางไม่ค่อยดีครับ ลากันไปเท่านี้นะครับ เป็นไงบ้างครับ
มามา ครับผม
ก็
ก็
สรุปสรุปวันนี้เป็นไงบ้าง
สรุป สรุปวันนี้แฟลชไม่ได้ใช้เลย
เพราะว่า
ถ่านหมด
โอเคครับ งั้นก็เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวเราเดี๋ยวไปดูอินเสิร์ตเนาะในในภาพที่เขาถ่ายกันเดี๋ยวเราดูว่ามันสวยแค่ไหน เผื่อคน มาตามๆมามาดูพวกเรา ถ้าดังเมื่อไหร่นะ มีสปอนเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นครับเดี๋ยวเราจะได้ไปเที่ยวไกลๆกันบ้าง